รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำแต้ม AI มาฝากทุกท่านกันเป็นประจำครับขาว AI แดงผู้เล่น PlayOK เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปดูแต้ม AI ในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ดูว่าจะสู้กันยังไงสำหรับคู่นี้ เปิดรูปไหนมาสู้กันเลือกใช้เบี้ยคู่ขวา เอาละครับเปิดเบี้ยบอไปเลยสำหรับ AI เลือกใช้ม้าเทียม AI กินตัดปั๊บเข้าไป เอาละจังหวะนี้ AI เปิดก่อนเลย เลือกใช้ม้ามังกรมาสู้กับม้าเทียม มาดูอิทธิฤทธิ์ม้ามังกรกันจังหวะนี้เม็ดผูกโคน กินตัดเปิดหน้าคุณไปเลย AI โอ้โห ใจเกินอ่ะกินเข้ามา มีอะไรช็อตนี้ โคนผูก จับเรือมาตำแหน่งนี้ ปูเบี้ยคู่ริมมาเลย จังหวะนี้เสียบอุดไว้ก่อน AI ขยโยกม้ามาตำแหน่งนี้ ดูว่ามีอะไร ช็อตนี้ครับย้ายเรือมา ผูกโคนไว้ก่อน กินตัดเข้าไปเลยตูมก็ให้ เอาละช็อตนี้มีปัญหาซะแล้วสำหรับหมากสีแดงที่ปีกซ้าย โดนสอยเบี้ยฟรีไปตัวหนึ่งโอ้โหเม็ดขาดต่ออีก จังหวะนี้โคนผูกเม็ด AI เลือกนำโคนเสริมทับขึ้นไป โดนโจมตี center ซะแล้วสำหรับ หมากสีแดง เรือรองหลังโคนกดขุนขาว ไม่กลัวด้วย มีขู่ซ้อนเรือ จังหวะนี้ขยับหนี ซ้อนเลย ปลดอาวุธ ซัดออกไปก่อนครับ ปูเบี้ยคู่ตีปีกขวา ย้ายขุนมาตำแหน่งนี้ บล็อกเรือไว้ก่อน เอาละขยับขยกม้ามาตำแหน่งนี้ดูว่าจะทำอะไร จะกินเบี้ย center หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ยังเหนียวอยู่ AI ช็อตนี้โดนแทงเข้าไป <laughs> โอ้โห โดนแทงดอกนี้ทำยังไงดีอากินตัดไปก่อน แลกกัน กิน เปิดทางเรือ AI ครับกินดัน center เอาละต่างฝ่ายต่างบุกครับ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเสียบอีกดอกหนึ่ง เอ้าเด้งมานี่ จังหวะนี้ลุยเข้าไปเลย กระโดดหลบมาตำแหน่งนี้ AI เดินเรือมาตำแหน่งนี้ดูว่าจะทำอะไร อาจจะซิ่งไปจับเบี้ยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน จับเรือฟาดไปทีหนึ่ง อ้าวโยกหลบครับ เดินเม็ดแดงเจาะเข้ามา โดนเสียบไล่อีกโอ้โห เขี้ยวเล็บเหลือร้ายจริงๆสำหรับ AI ไม่ถอยครับเดินม้ามาถามต่อ โอ้โหโดนแทงลุกไปทีหนึ่ง โยกลบ กินตัดม้าลุกเลยช็อตนี้ ร้ายกาจจริงๆเหลือกิน ไล่ เรือลบ เอาละครับเดินขุนบุกเข้ามาบีบหน้า AI ซะหน่อย เสียบไปหนึ่งดอกดอกนี้ทำไงดี AI ไม่สนครับเดินโคนดันขึ้นไป กินตัดหงายเข้ามาเลย โอ้โหแรกครับช็อตนี้ จับโคนตอกไปหนึ่งที หลบมาตำแหน่งนี้ เอาละครับ AI เรียกเรือหมอนวดมาใช้บริการหน่อย เดินม้าป้องกัน โอ้โหเดินโคนเสียบเข้าไป อย่างนี้ก็น่าจะรอดยากซะแล้วสำหรับขุนแดงครับผมนะช็อตนี้โอ้โหร้ายจริงๆเอายังไงดีซ้ายหรือขวาช็อตนี้ เลือกขวาครับ ก็ต้องโดนอยู่ดีครับผมนะร้ายกาจจริงๆครับหงายเบี้ยลุกจนขุนแดงณตำแหน่งนี้เลยสำหรับ AI ครับผมก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณพัฒนาโปรแกรม AI ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยกดติดตามเจอกันในกระดาษหน้าครับสหายนักขบทุกท่าน